วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องรูปแบบความสัมพันธ์ที่ เริ่มต้นอาจจะดูหวานชื่นมากๆเลยนะครับ แต่ว่าแฝงกลไกบางอย่างไว้ที่เรียกว่า Love Bombing ครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ เพราะมันไม่ใช่แค่ช่วงแบบโปรโมชั่นรักหวานทั่วไป
อือฮึ
แต่มันคือกลยุทธ์เลยค่ะ ที่ใช้ความรักความใส่ใจแบบท่วมท้นมากๆ รวดเร็วเกินจริงในช่วงแรกๆอะค่ะ
เพื่อให้ผูกพันเร็ว
ใช่ค่ะ สร้างความผูกพันทางอารมณ์แบบลึกซึ้งเลย แล้วพอถึงจุดหนึ่งก็อาจจะเปลี่ยนเป็นการควบคุม
ๆ โห ฟังดูเนียนมากนะครับ ใช้ความโรแมนติกมาบังหน้า แล้วมีสัญญาณอะไรที่เราพอจะสังเกตได้บ้างครับ
ในบทความเขาก็ list ไว้ประมาณ 5 ข้อหลักๆ นะคะ ข้อแรกเลยก็คือ การรีบบอกรัก หรือว่ารีบผูกมัดเร็วเกินไป
เร็วขนาดไหนครับ
แบบพูดเรื่องอนาคตจริงจัง ทั้งๆที่เพิ่งรู้จักกันไม่นานนะคะ ยังแทบไม่รู้เลยว่านิสัยใจคอจริง ๆ เป็นยังไง
เหมือนเร่งความเร็วแบบติดเทอร์โบเลย ทั้งที่ยังไม่รู้จักกันดีพอเลยนะครับ แล้วมันต่างจากคนที่รู้สึกคลิกกันจริง ๆ ยังไงครับ
ต่างตรงความเข้มข้นค่ะ แล้วก็ความเร็วที่มันดู ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่
ครับ
แล้วมันก็จะตามมาด้วยสัญญาณข้อ 2 เลยคือการทุ่มเทเวลาให้แบบสุดๆ ไปเลย
ทุ่มเทเวลายังไงครับ
ก็โทรหาส่งข้อความแทบจะตลอดเวลาเลยค่ะ 24 ชั่วโมงทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นศูนย์กลางจักรวาลของเขามากๆแต่ในขณะเดียวกันนะคะ
อืม
มันก็เหมือนค่อยๆ ตัดเราออกจากโลกส่วนตัวหรือเพื่อนฝูงครอบครัวไปทีละนิด โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัว
อ๋อ คือเหมือนครอบครองเวลาทั้งหมดของเราไปเลยเพื่อควบคุม
ใช่ค่ะ เป็นนกลไกอย่างหนึ่ง แล้วก็มีสัญญาณข้อต่อไปค่ะ เรื่องการให้ของขวัญ
ของขวัญ
ค่ะ ของขวัญที่แบบราคาแพงหรือว่าดูแล take care ดีมากๆ เกินความจำเป็นบ่อย
อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ มันไม่ใช่แค่ใจกว้างเหรอครับ
ๆ คือมันอาจจะมองได้ว่าเป็นกลยุทธ์สร้างความรู้สึก คล้ายๆ เป็นหนี้บุญคุณนะคะ
อ๋อ ทำให้เรารู้สึกเกรงใจไม่กล้าปฏิเสธ หรือว่าตั้งคำถามอะไรทีหลัง
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนลงทุนเพื่อให้ได้การควบคุมกลับมา แล้วเรื่องความหึงหวงล่ะครับ มีพูดถึงไหมครับ
มีค่ะ อันนั้นเป็นสัญญาณที่ 4 เลย การแสดงความหึงหวงที่มันเร็ว แล้วก็อาจจะดูรุนแรงไปนิดนึง
ทั้งที่เพิ่งคบกันเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ทั้งที่ความสัมพันธ์เพิ่งเริ่มมาก ๆ อาจจะอ้างว่าแบบเพราะรักมากห่วงมาก แต่จริง ๆ มันอาจจะเป็นการเริ่มทดสอบขอบเขต แล้วก็แสดงเป็นเจ้าของไกล
อืม แล้วข้อสุดท้ายที่ว่าเร่งรัดอนาคต
ๆ ใช่เลยค่ะ เร่งแบบก้าวกระโดด เช่น ชวนย้ายมาอยู่ด้วยกันเลย
โห
หรือพูดเรื่องแต่งงานมีลูกทั้งๆที่แบบรู้จักกันแป๊บเดียวเอง
เหมือนในตัวอย่างที่เขาเล่าเลยใช่ไหมครับ ที่บอกว่าคุณคือคนที่ใช่ตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วก็ตามด้วยการทุ่มเททุกสิ่งอย่าง พอเราเริ่มรู้สึกตัวหรืออยากมีพื้นที่ส่วนตัวนิดนึง
ๆครับ
ก็จะเริ่มแสดงอาการไม่พอใจ หึง หรือบางทีก็ทำให้เรารู้สึกผิดไปเลย โอ้โห ชัดเลยครับ สร้างโลกสวยๆ ตอนแรก แล้วค่อยๆ บีบเราเข้ามาในกรอบเขา แล้วทำไมบางคนถึงดูเหมือนจะตกเป็นเป้าหมายง่ายกว่าคนอื่นล่ะครับ
บทความเขาก็ชี้ไปที่คนที่อาจจะมีพื้นฐานครอบครัวที่ขาดความอบอุ่น หรือว่าคนที่มีภาวะ low self esteem ค่ะ
ความภาคภูมิใจในตัวเองต่ำ
ค่ะ คนกลุ่มนี้อาจจะ ตอบสนองต่อการได้รับความรักความสนใจแบบมากๆเนี่ยได้ง่ายกว่า เพราะมันเหนือไปเติมส่วนที่ขาดพอดี
อืม
แต่จริงๆ ก็ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะไม่เสี่ยงนะคะ คือกลยุทธ์นี้มันมีพลังทางจิตวิทยาสูงอยู่แล้ว
นั่นสิครับ คงยากที่จะต้านทานความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนพิเศษสุดๆ ขนาดนั้น และถ้าเกิดเราเริ่มเอะใจเรารู้สึกอึดอัดไม่สบายใจขึ้นมา บทความเขาแนะนำวิธีรับมือยังไงบ้างครับ
ข้อแรกเลยสำคัญมากคือให้เวลาค่ะ
ให้เวลา
ค่ะ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจหรือกระโจนเข้าสู่ความสัมพันธ์เร็วเกินไป ค่อยๆ สังเกตพฤติกรรม ความสม่ำเสมอของเขา
แล้วก็ ฟังเสียงตัวเอง ใช่ค่ะ ข้อ 2 คือฟังเสียงสัญชาตญาณตัวเองเลย ถ้ามันรู้สึกไม่โอเค รู้สึกอึดอัด อย่าเพิกเฉยเด็ดขาด
การสังเกตว่าเขาเคารพขอบเขตส่วนตัวเราไหม อันนี้น่าจะสำคัญมากเลยนะคะ
ถูกต้องเลยค่ะ ต้องดูว่าเขาเคารพเวลาส่วนตัวเราไหม ความคิดเรา ความต้องการของเรา คนที่รักเราจริง ๆ เขาจะไม่ทำให้เรารู้สึกผิดนะคะ เวลาที่เราอยากอยู่คนเดียว หรืออยากมีพื้นที่ของตัวเองบ้าง
การคุยกับคนอื่นก็น่าจะช่วยได้
ช่วยได้มากค่ะ ปรึกษาเพื่อนสนิท หรือคนในครอบครัวที่เราไว้ใจ เขาอาจจะให้มุมมองจากข้างนอก ที่เราอาจจะมองข้ามไปก็ได้ค่ะ
แล้วถ้าสัญญาณมันชัดเจนจริง ๆ ว่าความสัมพันธ์นี้มันทำร้ายเรา ก็ต้อง
ก็ต้องกล้าตัดสินใจค่ะ กล้าที่จะถอยออกมา หรือยุติความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อสุขภาพจิตเรา
ครับ
มันไม่ใช่ความล้มเหลวนะคะ แต่มันคือการปกป้องตัวเอง ความสัมพันธ์ที่ดีจริง ๆ มันควรจะส่งเสริมให้เราเติบโตเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้น ไม่ใช่ทำให้เรารู้สึกแย่ลง หรือสูญเสียความเป็นตัวเองไป สรุปได้ดีมากครับ ความรักที่ดีจริง ๆ ควรจะค่อยๆเป็น ค่อยๆ ไปเติบโตอย่างมั่นคง ปลอดภัย ให้เกียรติกัน ไม่ใช่แบบมาเร็วเหมือนพายุ แล้วทิ้งให้เรารู้สึกอึดอัด หรือถูกควบคุม
ใช่ค่ะ แล้วถ้าใครที่เคยเจอประสบการณ์คล้ายๆ แบบนี้มานะคะ สิ่งสำคัญคืออย่าโทษตัวเองเด็ดขาด
อืม
ให้คิดซะว่าเป็นบทเรียนค่ะ ที่จะช่วยให้เราแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็รู้จักสร้างขอบเขตในความสัมพันธ์ครั้งหน้าได้ดีขึ้น
ครับ ก่อนจะจากกันวันนี้ก็มีคำถามหนึ่งที่อยากฝากให้ลองปรับไปคิดทบทวนดูนะครับ ความสัมพันธ์ที่เรากำลังอยู่ตอนนี้เนี่ย มันกำลังทำให้เรารู้สึกเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เติบโตขึ้น หรือว่ากำลังทำให้เราค่อยๆสูญเสียความเป็นตัวเองไปทีละน้อยกันแน่